สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ Welcome back to my channel <laughs> โอเค หายไปนานมากๆ วันนี้นะคะซินจะมาตอบคำถามที่ทุกคนถามซินมาเยอะมากใน inbox ใน ไอ จี ใน Twitter แล้วก็แบบในเอ่อคอมเมนต์ใน YouTube ด้วยนะคะ ซึ่งโอเค วันนี้จะมาตอบทุกอย่างเลย ซึ่งมันจะเกี่ยวกับ วีซ่าประเทศสเปนนั่นเองนะคะ อย่างที่หลายๆคนอะรู้กันใช่ไหมว่าเราอะมาเรียนตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วเรายื่นเอกสารวีซ่าทั้งหมด ไม่ได้ผ่านเอเจนซี่เลยตั้งแต่หาที่เรียนหามหาลัยหรืออะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็จะมาคุยกันถึงประเด็นนั้นนะคะ อันดับแรกเลยคือการหาที่เรียน เอ่อ อันนี้เราต้องแบ่ง part เป็นว่าเราอยากมาเรียนอะไรมากกว่า อันแรก อันแรกก็คือจะเรียนอะไร ถูกไหม ถ้าสมมติว่าหลายๆคนอยากมาเรียนที่นี่โดยที่จะมาเรียนภาษานะคะ ก็ดูเลย ก็ search Google ปกติเลยว่าเรียนภาเรียนแบบอะไร Spanish Spanish course in Spain in Barcelona in Madrid in Valencia หรืออะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ย มันจะขึ้นสถาบันภาษามาเพียบเลยใน Google น่ะ แล้วเราก็เลือกไปจิ้มไปสักที่ที่เรารู้สึกว่า โอ้ยฉันจะอยู่ที่นี่ เหมือนกับ Imagine แบบ Summer Life in Barcelona จะมาเรียนภาษาที่บาเซอย่างเงี้ย ก็เลือกไป เหมือนที่ซีนอะปีที่แล้วใช่ไหมซีเรียนภาษาที่บาเซที่ Speak Easy อะสมมติสมมุติว่าเราจะเพื่อนๆจะมาเรียนภาษาที่ Speak Easy ใช่ไหมคะ สมมุติเนาะ แล้วก็จิ้มไปที่เว็บไซต์ Speak Easy ใช่ไหม แล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่ไปค่ะว่า เออ เราจะเราสนใจคอร์สนี้นะ ระยะเวลาเท่านี้ พอถึง process ที่ปุ๊บ ตัดสินใจแล้วว่าจะเรียนที่นี่ เขาก็จะให้เอกสารเรามาหนึ่งตัวนะคะ เป็นเอกสารที่เอ่อ รองรับเราว่าเราอะจะมาเรียนที่นี่ เพื่อเอาเอกสารตัวเนี้ยไปยื่นขอวีซ่าที่ไทย นั่นเองนะคะ พอเสร็จ process นี้ปุ๊บ พอเราได้เอกสารตัวนี้มาปุ๊บอะเราต้องมาดูแล้วว่าโอเค ถ้าสมมติเราเรียน สาม เดือนเนี่ย เราต้องขอวีซ่าประเภทไหน ซึ่งถ้าสมมติเราเรียน สาม เดือนเนี่ย เราต้องมาขอวีซ่าประเภท วีซ่านักศึกษาที่น้อยกว่า เก้าสิบ วันนะคะ ซึ่งตัววีซ่าเนี้ยเราต้องขอ ที่ BLS Center นะคะ เพราะสเปนเนี่ยมันจะมีที่ขอวีซ่าสองที่ก็คือที่สถานทูตสเปน แล้วก็ที่ BLS Center ไอ้ที่สถานทูตสเปนเนี่ยมันจะเป็นการขอวีซ่าระยะยาวที่มากกว่า เก้าสิบ วันขึ้นไป แล้วก็ BLS Center มันจะเป็นการขอวีซ่าระยะสั้น ไม่ว่าจะเป็นวีซ่านักท่องเที่ยว วีซ่าเยี่ยมเยียน วีซ่านักศึกษาที่น้อยกว่า เก้าสิบ วันอ่ะ เขาจะมาให้ที่ BLS หมดเลย นั่นเองนะคะ ซึ่งการขอวีซ่านักศึกษา วีซ่านักศึกนักเรียนที่ BLS Center เนี่ย เอกสารที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือ หนึ่ง ไอตัวเอกสารรับรองที่เราได้จากสถาบันที่เราสมัครเรียนไปอะค่ะ อันนั้นคืออันแรกใช่ไหม แล้วก็คำร้องขอวีซ่าเชงเก้นที่สามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ของ BLS นะคะ ก็เวลาเราเข้าไปที่เว็บไซต์ BLS เดี๋ยวซินจะแปะลิงก์ไว้ให้ที่ตรง description ใต้คลิปนะ แล้วก็ แล้วมันจะมีให้ดาวน์โหลดในเว็บไซต์นั่นเอง ก็จะเป็นคำร้องขอวีซ่าเชงเก้นแบบฟอร์มเอ่อการรับรองการเป็นการเข้าเรียนคือการการรับรองการรับรองใบที่เราจะเรียนอะที่เราได้มาจากสถาบันอะ แล้วก็หนังสือเดินทางตัวจริงนะคะ ที่มันยังไม่หมดอายุ หก เดือน แล้วก็ แล้วก็เวลาเรากลับมายังไม่หมดอายุอีกสามเดือนอะไรอย่างเงี้ย ภาพสี ภาพสำหรับทำวีซ่าพื้นหลังขาว แล้วก็ประกันการเดินทางอันนี้สำคัญมาก เพราะเขาต้องบังคับให้เราทำนั่นเอง แล้วก็ตั๋วเดินทางอันนี้เราสามารถใช้เป็นใบจองได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินจริงก่อนนะคะ แล้วก็เอกสาร เอกสารสำเร็จการศึกษาของเราเหมือนเหมือนซินจบปอตรีใช่ปะซินก็เอาใบจบของซินอะยื่นไปด้วย ที่เป็นเป็นภาษาอังกฤษ หรือภาษาสเปนเราคงไม่แปลเป็นภาษาสเปนหรอกเออก็แบบ base ทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็เอกสารที่พักใบจองโรงแรมก็คือ เราจะพักที่ไหนในสเปนอันเนี้ยเราก็ ยื่นไปจองไปก่อนก็ได้นะคะ เราไม่จำเป็นต้องแบบจ่ายเงินจริงก่อน เพราะเรายังไม่รู้ใช่ไหมวีซ่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอกสารการเงินของผู้เดินทาง ซึ่งเอกสารการเงินของผู้เดินทางเนี่ย ถ้าสมมุติเราสามารถ support ตัวเองได้เอ่อ statement ในแบงก์เราดีพออย่างเงี้ย เราก็สามารถเอาของเราไปได้ แต่ในกรณีตอนนั้นของซีนอะซีนเอา statement ของพ่อมาใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่าซีนอะต้องใช้ใบหนึ่งฉบับก็คือเป็น sponsorship letter ที่ให้พ่อเซ็นแล้วก็เป็น statement ที่ต้องไปขอจากธนาคารของพ่อมาเป็นภาษาอังกฤษนะ นั่นแหละ แค่นั้นเลย ใช่ แค่นั้นเลยในการขอเอ่อเอกสารระยะสั้น แล้วพอเอกสารระยะยาวสำหรับการเข้าเรียนต่อมหาลัยอ่ะ มันก็เหมือน process เดิมเลย เหมือนซินก็โอเค ตอนนั้นอาซินอยู่สเปนแล้ว แล้วก็กำลังเลือกว่า อยากเรียนต่อที่สเปนแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะเรียนที่ไหนใช่ไหมแล้วเหมือนตอนนั้นอาซินอะดูสถาบันไว้สองที่ก็คือเป็นมหาลัยเอ่อ Basque Culinary Center กับ Gasma นะคะ คือซีนอะเรียนต่อปอโท Culinary Art เนาะซินก็เลยไม่ไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติว่าเป็นมหาลัยทั่วไปแบบมหาลัยเหมือนมหาลัยใหญ่ๆทั่วไปอ่ะเพราะของซินเป็นมหาลัยเอกชนไงก็ว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่าแต่คิดว่าเอ่อเอกสารขอวีซ่าน่าจะคล้ายๆกันนะคะ แต่ เหมือนของซีนอะซีนก็ เอ่อหามหาลัยก่อนแล้วก็คุยกับเจ้าหน้าที่มหาลัยว่าเออเนี่ยแบบเราสนใจจะเรียนเอ่อตัว master ตัวนี้ของมหาลัยอยู่นะแล้วก็แบบ ส่งว่าเออเรามีแบบเอกสารอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เราเข้า qualify หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะนัดวันสัมภาษณ์แล้วก็เป็น process ของมหาลัยใช่ไหมคะจนมาถึงโอเคเราได้รับเลือกการเข้าเป็นนักศึกษาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะส่ง เอกสารมาให้เหมือนกันตัวเนี้ยมหาลัยอ่ะจะช่วยเราเยอะมากนะคะทุกคนไม่ต้องกังวลเลยถ้ายิ่งเป็นมหาลัยอ่ะเขาจะมีแบบเจ้าหน้าที่ที่ดูแลดูแลแบบนักศึกษา โอเคเมื่อกี้เมมเต็มนะคะ เมื่อกี้เมมเต็มค่ะขอโทษด้วยมันผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง โอเค เราพูดถึงไหนแล้วนะ เรื่องเอ่อวีซ่าอะไรวีซ่านักศึกษาระยะยาวเนาะสำหรับการเข้ามหาลัยนั่นเองนะคะ ซึ่งโอเค มันจะต่างเอกสารอะจะคล้ายๆกับตัวแรกที่เราเตรียมแบบเกือบทุกอย่างเลย อันนั้นอะครั้งนั้นอะปีที่แล้วอะซินต้องบินกลับมาไทย เพราะว่าซินไม่มีเอกสารตัวนี้นะคะ แล้วก็ซินก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะต่อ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 วีซ่า เปลี่ยนจากอันแรกเป็นอันที่สองยังไง เพราะว่า เออ ไออันแรกที่ซินได้อะมันรู้ที่หลังว่า E สถาน อี บี แอล เอส อะนางอะให้ซินมาเป็นวีซ่านักท่องเที่ยวเว้ย แต่ว่ามันเป็นแบบ ระยะยาว แต่ตอนเราขอเราขอวีซ่านักเรียนนะเราก็งงเหมือนกันว่าได้ไงวะ เออช่างมันเถอะ โอเค ซึ่งโอเควีซ่านักศึกษานะคะ แบบระยะยาวสำหรับการเข้ามหาลัยเนี่ย คือก็คือเหมือนเดิม คือใช้คำร้องขอวีซ่าเชงเก้นเหมือนเดิม ใช้หนังสือเดินทางเหมือนเดิม ใช้ภาพสีสำหรับ เออไม่ใช่ภาพสีสิ ภาพสีพื้นหลังขาวสองรูปเหมือนเดิม ประกันการเดินทางเหมือนเดิม ตั๋วเดินทางเหมือนเดิม เอกสารทางการเงิน เอกสารลงทะเบียนเรียน อันนี้เหมือนเดิม ที่พักเหมือนเดิมนะคะ หลักฐานทางการเงินใช้เหมือนเดิมของคุณพ่อนะคะ ก็คือใช้ statement พ่อ แล้วก็ sponsorship ของคุณพ่อว่าคุณพ่อรับรองความเป็นอยู่เรื่อง financial ทุกอย่างของเราในขณะที่เราอยู่ประเทศนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งก็คือใบรับรองความประพฤติจากสถาบันตำรวจแห่งชาติ โดยที่เราต้องลงประทับตากงสุลนั่นเองนะคะ อันนี้สำคัญมากคือทุกคนต้องไปประทับตาที่กงสุลนะคะ ก่อนที่จะไปยื่นขอวีซ่าไม่อย่างนั้นอ่ะเขาก็จะไล่คุณกลับไป แต่ที่ไม่เหมือนเดิมก็คืออันรอบเนี้ยเราต้องไปยื่นที่สถานทูตสเปนที่ตรงราชดำรินั่นเองนะคะ ตึกอะไรนะสถานทูตสเปนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวซินหาให้ สถานทูตสเปน สถานทูตสเปนประจำประเทศไทย สเปน ในไทย ไหนอะ โอเค ตึก Embassy of Spain in Lake รัชดานะคะ in Lake รัชดา Complex ตรงรัชดาภิเษก นั่นแหละ เออ มันอยู่กันไม่ไกลมากทุกคน มันอยู่แบบติดๆกันเลยอะเนี่ยนั่นเองนะคะ ซึ่งก็แค่นี้แหละ เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่ง แล้วมันทำให้ซินต้องกลับไทยประมาณเดือนหนึ่งนะคะ เพื่อทำเรื่องตัวนี้ ซึ่งระยะเวลาในการขอวีซ่า ขั้นต่ำเลยนะ คือหนึ่งเดือน แต่ปีที่แล้วอะ ซินแบบแอบโชคดีนิดนึง คือกลับมาไทยปุ๊บมาทำเรื่องในระยะเวลาระยะเวลาหนึ่งเดือน เพราะต้องกักตัวอยู่สองอาทิตย์ใช่ปะแล้วกว่าจะออกมาจากกักตัวกว่าจะยื่นเรื่องอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเหลือประมาณเดือนเดียวแล้วอะแล้วแล้วตอนนะตอนนั้นก็คือแบบซื้อตั๋วเครื่องบินไปแล้วด้วยทุกคน ก็คือ คือถ้าสมมติว่าวีซ่ายังออกไม่ได้อะมันยังไม่ออก มันยังไม่แบบ มันไม่การันตีให้เราว่าเออวีซ่ายังไม่มีวีซ่าอยู่ในมือก็คือบินไม่ได้แต่มีตั๋วแล้วนะ คือก็ยังบอกเลยว่าเสี่ยงแต่ตอนนั้นซินใช้เวลารอวีซ่ารอบแรกอะสิบห้าวัน รอบที่สองประมาณหนึ่งเดือนนะคะทุกคน โดยที่พอเราได้วีซ่านักศึกษามาแล้วอ่ะ มันจะต่างกับตัวแรกอ่ะ ตรงที่อันที่สองอ่ะ เราจะได้เลข N I E number นะคะ เลข N I E อ่ะ โอเคเขามาจะให้ดูนะคะ บัตร N I E card จะหน้าตาอย่างเงี้ย นี่คือบัตร resident card นะ ซึ่งเขาจะระบุไว้เลยว่าเราอ่ะเป็นนักศึกษา แล้วก็เขียนไว้ชัดๆอีกครั้งนึงว่า บัตรนักศึกษาอันเนี้ยทำงานไม่ได้นะคะนั่นหมายความว่าเราไม่สามารถทำงานในวีซ่านักศึกษาอันนี้ได้นะคะไม่งั้นมันก็จะผิดกฎหมาย โอเคสำหรับวันนี้ซินว่าซินก็น่าจะตอบคำถามหลาย ๆคำถามที่เพื่อนๆ ทักมาถามซินใน inbox อะไรอย่างเงี้ยได้เกือบหมดแล้วนะ ถ้าสมมุติว่าใครยังอยากรู้อะไรเพิ่มเติมหรือว่าอยากถามอะไรอีกอ่ะก็ทักมาถามได้ใน YouTube ในคอมเมนต์ YouTube หรือว่า ไอ จี หรือ Twitter ก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะคะทุกคน ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย ไปค่ะ